ขึ้นไปบริเวณนี้ก็ประมาณอยู่ที่ สองพัน จุด สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาสอน Forex นะครับ วันนี้ผมจะมาเทรด Forex ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับก็อยู่บ้านตลอดเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเทรดด้วยกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาสอน Forex เนาะ ก็จะเป็นการเทรดด้วยกันวิเคราะห์กราฟด้วยกันเอาเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าอ่าเพื่อนสอนเพื่อนนะครับกับคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมาเทรดให้ดูเลยนะครับ ก็นี้เป็นบัญชีจริงที่ผมใช้เลยนะครับโบรกเกอร์ที่ผมใช้คือ Exness นะครับก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรมากมายนะครับก็มีเงินอยู่แค่นี้เองนะครับก็นี่คือหน้าตาของระบบเทรดที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะใช้ตัว Ichimoku นะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยสอนไปแล้วนะครับผมกลับไปดูได้ในสูตรเทรดแบบญี่ปุ่นนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูคลิปของผมมาก่อน แล้วก็ไม่เคยรู้จักกับ indicator แบบนี้มาก่อนก็ลองกลับไปดูมันใช้การอย่างไรนะครับมันเทรดอย่างไรก็กลับไปดูก่อนนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเทรดไปเลยเนาะอ่าแล้วก็ตัวล่างก็เป็นตัว อาร์ เอส ไอ นะครับเป็นตัวบ่งบอกความแข็งแรงของเทรนนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือหน้าตาของระบบเทรดของผมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์กราฟกันไปพร้อมกันเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับผมเดือนเมษายนนะครับหน้าร้อนร้อนมากเลยนะครับถูกกักตัวอยู่บ้านนะครับผมอ่าหาร้านตัดผมไม่ได้นะครับก็คลิปนี้ก็จะผมยาวนิดนึงเนาะก็เซ็ตไม่ขึ้นแล้วนะครับก็ไม่ได้ตัดผมมาอ่าเป็นเดือนแล้วนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเรามาวิเคราะห์กราฟไปพร้อมกันเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นี่ผมก็จะพูดอ่าชิวๆกันแล้วกันเนาะโอเคกลยุทธ์นี้บอกคร่าวๆดีกว่าว่าอ่าวิธีการเทรดของมันเนี่ยมันจะเทรดอย่างไรนะครับก็ผมก็ใช้อิชิโมกุเนาะอิชิโมกุของผมสรุปง่ายๆก็มีอยู่สามส่วนก็จะมีตัวเมฆนะครับผมเหนือเมฆ buy ต่ำกว่าเมฆ sell นะครับแล้วก็จะมีเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินนะครับรอให้เส้นแดงกับเส้นน้ำเงินมันพ้นออกมาจากเมฆแล้วย่อนะครับเราจะเข้าออเดอร์ช่วงนั้นแล้วก็แวะดูที่ตรงชินกุ span ด้วยนะครับว่ามันโผล่มาหรือยังถ้ามันโผล่มาก็เป็นตัว confirm ว่าเทรนนั้นมันกำลังจะเกิดนะครับผมอันนี้พูดคร่าวๆนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองกลับไปดูคลิปที่ผมสอนอิชิโมกุก่อนนะครับไม่งั้นงงแน่นอนนะครับโอเคระบบเทรดของผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันเลยตัวนี้นะครับผมอยู่ที่คู่สกุลเงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับอยู่เหนือเมฆแล้วนะครับเราเน้น sell นะครับตัวชินกุ span ก็ยังไม่โผล่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เทรดไม่ได้นะครับก็ไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับผมราคาไปนู่นแล้วนะครับจริงๆตรงนี้เทรดได้นะครับถ้าราคามันย่อลงมาอีกสักหน่อยเนี่ยเราก็สามารถเข้าออเดอร์ได้นะครับเข้าออเดอร์ buy นะครับแต่ว่าถ้ามันอยู่แบบนี้เราจะไม่เข้าออเดอร์นะครับสังเกตไหมฮะว่าราคาเนี่ยมันยังไม่มาแตะเส้นแดงเลยนะครับเราจะเข้าตอนที่มันแตะเส้นแดงซึ่งมันแตะเส้นแดงไปบริเวณนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ตกรถไปแล้วนะครับไม่ทันนะฮะ ราคาไปนู่นแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ทันเพราะฉะนั้นเราไม่เล่นนะครับ ไปวิเคราะห์คู่อื่นกันเลยครับผม ยู เจ นะครับผม ยู เจ น่าสนใจมากเลยนะครับ ราคามันขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีการพักตัวอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้เราสามารถเข้าออเดอร์ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเข้าออเดอร์ช่วงกลางเทรนเนาะ ผมจะเน้นเป็นช่วงต้นเทรนนะ เพราะว่าตรงต้นเทรนเนี่ยโอกาสที่เราตั้งจุด stop loss เนี่ยมันน้อยนะครับ เวลาขาดทุนก็ขาดทุนน้อย เวลาได้กำไรเนี่ยไม่ได้กำไรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเข้าช่วงต้นเทรนอันไหนกลางเทรนแล้วผมก็จะข้ามไปนะครับ หาคู่ที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นแค่คู่เดียวนะครับ แล้วก็ไม่เล่นคู่อื่นละ ถ้าเข้าคู่ไหนก็คือคู่นั้นนะครับ จะไม่เข้าคู่นี้แล้วก็ไปเข้าคู่นู้นไม่เอานะครับ เล่นทีละคู่เดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวงงนะ อันนี้ไม่ได้นะครับ ปัดไป อันนี้ราคาล่างมาไกลแล้วนะครับ ก็เล่นไม่ได้นะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะผมเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ ราคาขึ้นไปแล้วก็สัมผัสเส้นแดง อ่าอันนี้น่าสนใจนะผม อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวจดไว้พิจารณาก่อนนะครับ ตัวนี้ เอ็น แซด ดี นะครับ ยู เอส ดี นะครับ เน้น buy โอเค ได้คู่หนึ่งแล้วนะครับ คู่นี้น่าสนใจนะครับ สิ่งที่ผมวิเคราะห์ก็คือมันอยู่เหนือเมฆใช่ไหมเราเน้น buy นะครับ เส้นแดงมาแล้ว เส้นน้ำเงินมาแล้ว ตัดกันเรียบร้อยราคาย่อมาแตะเส้นแดงเรียบร้อยแล้ว อาจจะเข้าช้าไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังเข้าได้อยู่ เพราะว่าราคามันอยู่ที่บริเวณเส้นแดงนะครับ ชินกู span โผล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถเข้าออเดอร์ได้นะครับผม อ่า พอเจอคู่ที่น่าสนใจปุ๊บ ไปดู time frame อื่นกันบ้างนะครับ อันนี้เราเน้น buy นะครับ time frame เอช สี่ เป็นยังไง time frame เอช สี่ โอ้โห sideway นะครับ ตรงนี้กำลังจะกลับเทรนนะครับ time frame ที่เราใช้นะครับก็คือเป็น time frame เอช หนึ่ง นะครับผม โอเค อันนี้น่าสนใจเก็บไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวไปดูคู่อื่นกันบ้างนะครับว่าผมจะเลือกคู่ที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ยูฟรังนะผมกล้ากำลังจะโผล่อันนี้รอได้นะครับ อันนี้รอเทรดได้ อ่า โอเค ทองนะครับผม ทองช่วงนี้ผมจะไม่เล่นนะครับ เพราะว่า spread ทองสูงมากเลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี่ฮะ spread มันจะสูงมาก บางทีเวลาเล่นแล้วมันอาจจะไม่คุ้มนะ เพราะฉะนั้นทองผมจะข้ามไปนะครับ น้ำมันล่ะเป็นไง น้ำมัน sideway นะฮะ เอ แคท เอ แคท ก็น่าสนใจนะผม อ่า เอ แคท น่าสนใจตัวนึงแล้วนะครับ เหนือเมฆนะครับผม ราคาแดงน้ำเงินตัดแตะเรียบร้อย ชินกุมาเรียบร้อย อ่า โอเค นี่น่าสนใจนะครับผม เราจะเน้น order buy ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้มี เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ใช่ไหม อันนี้เป็น อ่า เอ ยู ดี ซี เอ ดี อันนี้มาวิเคราะห์กราฟด้วยกันเลยนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์กราฟประมาณนี้นะครับ เราก็จะเลือกหลาย ๆ ตัว แล้วก็มาดูตัวที่อ่ามันมีแนวโน้มที่เราจะชนะมากที่สุดนะครับ ผมก็จะเลือกตัวนั้นนะครับ ก็เจอตัว เอ็น ยู แล้วก็ เอ แคท เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ จี อันนี้ราคาไปไกลแล้วนะครับ อันนี้ก็ราคาไปไกลแล้วนะครับ นี่ก็ไปไกลแล้วนะครับ N C A D นะฮะ N C A D ว่าไง N C A D นี่อยู่ต้นเทรนนะครับ แต่ว่าราคายังมีการ sideway อยู่เล็กน้อย ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับ ตัว N C A D นะครับ เดี๋ยวเรามาดู time frame อื่นบ้างนะครับ เอช สี่ ว่าไง เอช สี่ อยู่ในเมฆนะครับผม sideway อยู่ สามสิบ ว่าไง สามสิบ buy ได้อยู่นะครับผม โอ้ย สวยงามมาก อันนี้ครับ สวยงามมาก อยู่ต้นเทรนมากๆเลยนะครับผม เอ็น แซด ดี ซี เอ ดี นะครับ โจทย์นะฮะ เอ็น แซด ดี ซี เอ ดี นะครับผม อ่า เมื่อกี้ เอ็น ยู ก็ buy ใช่ไหม อันนี้ เอ็น แซด ดี ก็ buy เช่นกันอุ้ย น่าสนใจนะครับ โอเค ไปดูคู่อื่นกันบ้างนะครับ นี่ก็ได้ สาม คู่แล้ว อันนี้ไปไกลแล้วนะครับ ไปไกลแล้ว ไปไกลแล้วนะครับผม ไปไกลแล้วนะฮะ ไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว ไปไกลแล้วนะครับ อันนี้ได้อยู่นะครับผม E U R N Z D นะครับ สังเกตอะไรไหมฮะ ว่ามันอยู่ใต้เมฆ ใต้เมฆเราเน้น sell นะครับผม แดงตัดน้ำเงินกันเรียบร้อยสวยงามนะครับผม ชินกุออกมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็สามารถเทรดได้นะครับ แล้วก็ไปดู time frame อื่นบ้าง โอเค time frame เอช สี่ เป็นขาลงเช่นกันนะครับผม เอช หนึ่ง ก็ขาลงเช่นกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้จดไว้นะฮะ โอเค E U R N Z D นะครับผม ได้มา สี่ ตัวแล้ว โอเค อันนี้เน้น sell เดี๋ยวจดไว้ก่อน นี้เน้น sell โอเค ครับ G C A D นะครับผม โอเค ผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้มา สี่ ตัวแล้วเนาะมันมี เอ็น ยู N C A D E N แล้วก็ A C A D นะครับที่เลือกไว้ เดี๋ยวเรามาพิจารณากันทีละตัวนะครับ มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับที่ผมจดไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันตัวแรกเลยนะครับ ก็คือตัว เอ็น ยู เอ็น ยู มันไม่ค่อยที่จะต้นเทรนเท่าไหร่นะครับ ราคาไปนู่นแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเข้าที่ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ time frame อื่นบ้าง โอเค เอช สี่ เริ่มที่จะโผล่หัวขึ้นมาแล้วนะครับผม เอช สี่ นี้เริ่มที่จะโผล่หัวขึ้นมาแล้ว Day ว่าไง Day เป็นขาลงก็กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ N C A D ล่ะ N C A D นี่เหมือนจะน่าเล่นกว่านะฮะ อ่า N C A D เหมือนจะน่าเล่นกว่า แล้วก็ E U R N Z D นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยไปดู time frame อื่น โอเค นี้ลงเหมือนกัน อันนี้ก็กำลังจะลงนะครับ E N โอเค แล้วก็ A C A D A C A D นี่ก็ได้เลยนะครับผม อ่ากำลังขึ้นพอดีเลย น่าสนใจมากนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ผมก็วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ได้คัดเลือกเข้ามาที่ผมจะเทรดวันนี้ก็คือตัว เอ ยู ดี ซี เอ ดี นะครับ อ่า เพราะว่าตลาดมันไม่ sideway นะครับ แล้วก็ราคามันดูชัดเจนนะครับ ทั้ง อ่า time frame เอช สี่ ก็เริ่มที่จะเป็น up trend แล้ว แล้วก็ time frame สามสิบ นาทีก็เป็น up trend อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเทรดคู่สกุลเงิน เอ ยู ดี ซี เอ ดี นะครับผม Australian กับ Canadian dollar นะครับ โอเค เรามาเข้า order buy กันเลยนะครับ อ่าโอเคมาวิเคราะห์ตรงนี้กันนิดนึงนะครับถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้นะฮะ จุด stop loss ผมก็อยู่บริเวณนี้ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับผมกับคู่สกุลเงิน เอ แคด นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ก็ผมก็กะจะเข้าสองออเดอร์นะครับที่บริเวณนี้นะครับผมออเดอร์ที่หนึ่งกับ ออเดอร์ที่สองบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็จุด stop loss ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่แค่ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับผมจะออกหลอตเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ถ้าออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับอันนี้เป็นบัญชีมินินะครับของ b o k Exness นะครับ ถ้าออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตแล้วระยะ stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดผมก็จะเสียเงินอยู่ที่ สิบห้า เหรียญนะครับผมสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง หลอตก็ สามสิบ เหรียญนะครับผมจะรับความเสี่ยงได้ประมาณหนึ่งร้อย เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะออกได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอต นะครับอ่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หลอตถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอตนะครับโดยที่ตอนนี้ผมจะอ่า คาดเดาว่าราคามันจะย่อลงมานะครับผมก็จะเข้าออเดอร์ไปก่อนหนึ่งไม้ตรงนี้นะครับที่ ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ด หลอตนะครับแล้วก็บริเวณนี้อีกหนึ่งไม้นะผมประมาณเอานะครับอีก ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอตนะครับผมรวมหลอตกันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า หลอตนะครับออกสองไม้แล้วก็จุด stop loss วัดจากตัวแรกมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับอันนี้คือแผนการเทรดของผมนะครับผมผมจะใช้วิธีนี้เลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้ว่าเราจะเสียเท่าไหร่นะครับถ้าเราเล่นแบบนี้เราจะไม่เครียดและจะไม่มีทางล้างพอร์ตได้เด็ดขาดนะครับมาเข้าออเดอร์กันเลยครับผม ออเดอร์แรกนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หลอตนะครับเข้าออเดอร์ buy นะครับ กดไปเลย เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ลากจุด stop loss ลงมานะครับที่บริเวณนี้ หนึ่งพันห้าร้อย จุด อ่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ปึ๊บอ่ะเรามาดูกันบ้างว่าเราจะเสียเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้ากรณีที่ผมผิดทางนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หลอตตรงนี้นะครับผมที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดผมจะเสียเงินแค่เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะครับประมาณเจ็ดสิบแปดเหรียญเท่านั้นเองเป็นความเสี่ยงที่ผมรับได้นะครับอีกออเดอร์หนึ่งก็บริเวณนี้นะครับปึ๊บ เราจะเอาสัก ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอตนะครับผมอ่าที่บริเวณนี้อีกหนึ่งไม้นะครับ เพื่อมันย่อลงมานะครับผมเพราะว่าผมคาดว่ามันจะย่อลงมาอีกหนึ่งไม้ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วครับจบอ่าตรงนี้ยังไม่ไปยุ่งอะไรกับมันรอจนกว่ามันจะแตะซึ่งจุด stop loss ก็จุดเดียวกันนั่นเองนะครับคีย์ก่อนอันนี้ stop loss อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่า แล้วก็เอาตรงนี้เป็น stop loss ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับโอเคเรามาวัดระยะทำกำไรกันสักหน่อยนะครับผมมา จุดเข้าของผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุด เอส แอล นะครับผมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่า คาดว่าราคาน่าจะขึ้นไปถึงสัก หนึ่งจุดห้า เท่าก็บริเวณนี้นะครับผมระหว่าง ที พี สอง กับ ที พี หนึ่ง อ่า ก็วางไปเลยนะครับผมวางไปเลย แล้วก็ปล่อยให้มัน run trend ไปยาวๆเลยนะครับ นี่ก็คือแผนการเทรดของผมนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปสองออเดอร์นะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หลอตแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอตนะครับ ถ้ากรณีที่ผิดทาง เข้าไปสองออเดอร์และไปโดนที่จุด stop loss นะครับ ผมจะเสียเงินเต็มที่เนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผมจะไม่เกินนี้เนาะเป็นความเสี่ยงที่ผมยอมรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะปล่อยให้มัน run ไปเรื่อยๆนะครับผมเสี่ยงนิดเดียวนะครับ แต่ถ้า run trend ขาขึ้นติดก็จะได้กำไรที่ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับความเสี่ยงนั่นเองนะครับผมซึ่งออเดอร์นี้น่าจะเข้าเป็นประมาณอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่า run trend ไปยาวๆนะครับอาจจะถือข้ามอาทิตย์เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ การถือข้ามอาทิตย์มันไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ swap ก็ไม่ได้เสียเนาะเต็มที่ก็เจอ gap แค่วันจันทร์เท่านั้นเองนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ ถือข้ามไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับผมอ่าโอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะปล่อยให้มันทำงานไปเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะไปทำอย่างอื่นเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับว่าราคามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเค ก็ต่อจากเมื่อวานเนาะคราวนี้ก็ถือออเดอร์มาแล้วครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีนะครับ เมื่อวานก็เข้าออเดอร์ไปบริเวณ เวลานี้เนาะ ตอนนี้ก็ราคามาอยู่แดนบวกแล้วนะครับ เมื่อคืนนะฮะ ดูสถานการณ์นะครับ เมื่อคืนราคามีการย่อลงนะครับ อย่างที่ผมคาดไว้เลย ย่อลงนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ผมก็วางออเดอร์ดักไว้ตรงนี้นะครับ แต่ผลปรากฏว่ามันไม่ไปเกี่ยวออเดอร์นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้เนี่ยมันโดนแล้วนะฮะนิดนึง เห็นไหมมันโดนแล้วนิดนึง แต่ว่ามันไม่ไปเกี่ยวนะครับ หลายคนคงสงสัยว่า เฮ้ยทำไมออเดอร์เนี่ยมันไปชนแล้วทำไมมันถึงไม่เข้าออเดอร์ให้นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องพิจารณาดูค่า spread ด้วยนะครับ ค่า spread อยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมที่เส้นแดงกับเส้นเทาเนี่ยที่มันทางๆกันนั่นแหละคือค่า spread นะครับผม เราต้องเผื่อค่า spread ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่พอสำหรับการจ่ายค่า spread ก็อดการเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปนะครับ ก็ซวยไปนะครับกับออเดอร์นี้นะฮะ ก็นานๆทีก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมหรือหลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบนี้บ่อยนะครับ ซึ่งมันคือค่า spread นั่นเองทำให้เวลาชนออเดอร์แล้วมันไม่เข้าออเดอร์นะครับผมออเดอร์ buy ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอตก็อดไปนะครับ แต่ถ้ามันไปเกี่ยวเมื่อคืนตรงนี้ก็น่าจะได้กำไรบานเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับช่างมันก็ออกออเดอร์นี้ไปนะผมเพราะว่าออเดอร์นี้เป็นแผนสำหรับเวลามันย่อนั่นเองนะครับ ซึ่งดูจากทรงกราฟแล้วเนี่ย มันตั้งทรงที่จะขึ้นไปต่อแล้วนะผมคิดว่ามันจะไม่น่าย่อแล้ว เพราะฉะนั้นออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอตที่เข้าไปเมื่อวานต้องออกแล้วนะครับ ก็ปิดไปนะฮะอันนี้ปิดไป ปิดไปเลยเนี่ยนี่คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ก็ปิดไป โอเคครับ แอบเสียดายเหมือนกัน อันนี้ลกหูลกตาออกไปก่อน นะฮะ ปุ๊บราคาอยู่เหนือเมฆเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็เลื่อน stop loss มาเล็กน้อยนะครับให้อยู่บริเวณนี้เมฆเขียวก็แล้วกัน อ่าลดความเสี่ยงลงนะครับเพราะว่าราคาอยู่เหนือเมฆแล้วตรงนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วนะครับ ก็จะ run trend ยาวๆนะครับอาจจะถืออีก สองสาม วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดู time frame อื่นบ้างนะครับ เอช สี่ เป็นยังไงอ่า เอช สี่ เราเข้าออเดอร์ที่บริเวณนี้นะครับอยู่ในเมฆและไม่สามารถที่จะลงต่อได้นะผมกำลังจะเป็นเทรนขาขึ้นนะเพราะฉะนั้น เอช สี่ นี่มีอนาคตอีกไกลเลยทีเดียวนะครับที่จะขึ้นไปต่อนะฮะ มาที่ เอช หนึ่ง แล้วก็ สามสิบ นะครับ สามสิบ ว่าไงนะฮะ สามสิบ ก็เริ่มเป็นทรงแล้วเนาะก็อยู่เหนือเมฆแล้วนะครับมีการย่อลงเล็กน้อยเมื่อคืนนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเชิดหัวขึ้นแล้วนะครับก็อาจจะมีการย่อลงเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะขึ้นไปต่อเนาะก็จะย่อที่บริเวณนี้แต่ก็ไม่น่าจะเกินเมฆแดงแล้วก็ ขึ้นไปต่อยาวๆเลยนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผมตรงนี้ทรงสวยมากนะครับก็เสียดายนิดนึงตรงที่เราไม่ได้เข้าออเดอร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอตนั้นนะครับถ้าเข้าตรงนั้นนี่น่าจะได้กำไรเยอะกว่านี้นะครับก็ไม่เป็นไรไม่เสียดายแล้วก็ผมจะไม่เข้าเพิ่มนะเพราะว่า เราทำตามแผนนะครับมันไม่เป็นตามแผนเราแล้วก็ปล่อยช่างมันเนาะไม่เป็นไรนะครับผมโอกาสเรามีตั้งเยอะแยะคราวหน้าก็มีนะครับค่อยไปเทรดคราวหน้าก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าในออเดอร์นี้ความเสี่ยงก็ลดลงมาเหลือที่ประมาณอ่าหกสิบเหรียญนะครับที่ระยะ stop loss เหลือ หนึ่งพันสองร้อย จุดก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงแบบน้อยมากเลยนะครับไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อเทียบกับเงินในพอร์ตนะก็ถือว่าชิวๆเลยนะครับหน้าที่ของผมตอนนี้ก็คือถือยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกว่าราคามันจะขึ้นไปต่อไหมหรือว่ามันจะหลอกแล้วมันก็พุ่งลงนะครับค่อยมาดูผลกันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สองแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมจากที่วิเคราะห์ไปเมื่อวานคาดว่าราคามันจะขึ้นแล้วมันก็ขึ้นจริงๆนะครับตอนนี้ run trend ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมราคาอยู่เหนือเมฆนะฮะราคาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้บวกที่หกสิบหกเหรียญนะครับตอนนี้บวกที่หกสิบหกเหรียญแล้วนะครับจากระยะที่จุดเข้าถึงจุดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ ก็ทำกำไรได้เป็นอย่างดีนะครับก็ run trend ขาขึ้นติดแล้วนะครับผมทีนี้ก็จะเสียดายตรงออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมื่อวานมากเลยครับที่มันพลาดเข้าตอนแรกก็ไม่เสียดายนะตอนแรกก็ไม่เสียดายนะที่เราเข้าออเดอร์ที่บริเวณนี้จำได้ไหมเนี่ยที่มัน มันไม่โดนออเดอร์ที่มันเหลือค่า spread นิดนึงนะฮะถ้ามันติดเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ไปเกือบสองร้อยเหรียญแล้วนะฮะ ถ้ามันติดที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมื่อวานเนี่ยตอนนี้น่าจะได้ไปเกือบสองร้อยเหรียญแล้วนะน่าจะสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ เหรียญนะครับซึ่งเสียดายมากๆนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ครั้งหน้าค่อยมาเล่นใหม่นะครับตอนนี้บวกเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะผม run trend ติดแล้วทีนี้ผมก็จะถือออเดอร์นี้ยาวๆเลยนะครับจะออกออเดอร์นี้ก็ต่อเมื่อนะครับผมหนึ่งนะฮะเส้นแดงเนี่ยมันตัดกับเส้นน้ำเงินนะฮะหมายความว่าเส้นสีแดงเนี่ย มันขึ้นไปแล้วมันลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นสีน้ำเงินเนี่ย มันไปตัดกันแบบนี้นี่นี่ตัดกันอย่างนี้เนี่ยอ่าผมถึงจะพิจารณาการออกออเดอร์นะครับก็คือปิดออเดอร์นั่นเองเนี่ยถ้ามันตัดกันแบบนี้นะครับถึงจะออกออเดอร์หรือกรณีที่สองนะครับก็คือราคาเนี่ยมีการลงอย่างรุนแรงนะครับลงอย่างรุนแรงจนสามารถที่จะทะลุไอ้เส้นสีน้ำเงินได้นะครับทะลุเส้นสีน้ำเงินได้ก็จะพิจารณาการปิดออเดอร์เช่นกันนะครับตอนนี้ก็ run ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับตราบใดที่ราคายังอยู่เหนือเมฆและเส้นสีแดงเนี่ยยังอยู่กับเส้นสีน้ำเงินยังทรงดีอยู่เนี่ยก็จะถือต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดู time frame อื่นกันบ้างนะครับอย่าง เอช สี่ อ่า เอช สี่ ตอนนี้เริ่มเกิดเทรนแล้วนะครับราคาอยู่เหนือเมฆนะฮะราคาอยู่เหนือเมฆเรียบร้อยแล้วนะครับก็ run ได้ต่อนะครับอาจจะมีการย่อลงเล็กน้อยนะครับผมย่อลงเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับอ่า เอช สี่ ทรงยังดี เอช หนึ่ง สวยงามนะครับแล้วก็ สามสิบนาทีว่าไงสามสิบนาทีตอนนี้เทรนไปยาวๆเลยนะครับเทรนไปยาวๆเลยนะครับก็ คงจะถือออเดอร์อีกนานนะครับตอนนี้ run trend ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะมีการเลื่อนจุด stop loss นิดนึงนะผมก็จะเลื่อนจุด stop loss ไปใกล้ๆก็แล้วกันนะครับก็บริเวณนี้ก็แล้วกันนะฮะนี่ ปิดไปเลยนะฮะนี่ อ่าปิดอย่างนี้เห็นไหมฮะ ผมมีการเลื่อนจุด stop loss ไว้ตรงหน้าออเดอร์นะครับกรณีที่มันมีข่าวเกิดขึ้นนะฮะกรณีที่มันมีข่าวเกิดขึ้นตอนที่ผมนอนอยู่หรือตอนที่ไปทำงานอื่นอยู่แล้วมันมีข่าวเกิดขึ้นแล้วอยู่ดีๆกราฟราคามันตกลงมาอย่างรุนแรงนะครับมันก็จะมาโดนที่จุดสีแดงนี้ก็จะออกออเดอร์ให้ผมอัตโนมัตินะครับตรงนี้ผมก็จะทำกำไรได้ประมาณแค่ประมาณแค่ สี่จุดเจ็ดห้า เหรียญนะครับซึ่งก็ถือว่าได้กำไรเหมือนกันประมาณร้อยกว่าบาทนะครับแต่กรณีนี้คุณสังเกตเห็นอะไรไหมฮะ ความเสี่ยงของผมนั้นเท่ากับศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับออเดอร์นี้ผมไม่มีความเสี่ยงอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นผมจะไม่ขาดทุนอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าผมเอาจุด stop loss มาปิดไว้ในออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับผมก็คือผมได้เงินอยู่สี่เหรียญนะครับ ได้สี่เหรียญนั่นเองนั่นคือเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของผมแล้วถ้าเล่น Forex แบบนี้นะผมไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอนนะครับกำไรอย่างเดียวนะครับเน้น run trend นะครับผมเป็นพวกสายเทรดยาวเนาะจะไม่ค่อยเล่นสั้นเท่าไหร่จะเน้นเทรดยาวแบบนี้แล้วก็ถือออเดอร์นานๆแบบนี้นะก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่อันนี้เพิ่งวันที่สองเนาะก็ครบสี่สิบแปดชั่วโมงพอดีตอนนี้เป็นวันที่เก้านะครับก็เวลาประมาณเกือบๆสองทุ่มก็ผมเข้าออเดอร์ไปตอนสองทุ่มเมื่อสองวันที่แล้วเนาะแล้วก็อัปเดตทุกๆสองเวลาสองทุ่มพอดีวันนี้ก็แค่วันที่สองเองนะครับก็ทำกำไรไปแล้วหกสิบหกเหรียญนะครับก็ประมาณ อ่าเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับก็ถือว่าโอเค จริงๆก็สามารถปิดออเดอร์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่พอใจแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะ run trend ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมีแนวโน้มที่จะกลับเทรนถึงจะปิดออเดอร์นะครับแล้วพรุ่งนี้มาดูกันว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรเทรนมันจะไปต่อเรื่อยๆ หรือมันจะจบเทรนแล้วก็ติดตามกันในวันพรุ่งนี้ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม แล้วนะที่เราเข้าออเดอร์นะครับผมมาเจอกันเวลาเดิมประมาณ สองทุ่มนะครับ วันนี้วันที่ สิบ นะครับผมเดือนเมษายนนะครับ ก็จากเมื่อวานเนาะที่เข้าออเดอร์แล้วราคามัน sideway ที่บริเวณนี้และเราดึงจุด stop loss มาปิดที่หน้าออเดอร์ทำให้ความเสี่ยงเท่ากับศูนย์ ผลปรากฏว่าวันนี้นะครับผมราคามันก็ run trend ขึ้นไปอย่างที่คาดไว้เลยนะครับ ก็ใกล้จะโดนจุด ที พี แล้วนะครับก็คาดว่าผมก็จะออกออเดอร์ภายในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมผมไม่อยากจะถือออเดอร์ข้ามวันเสาร์อาทิตย์เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถถือได้นะครับไม่มีอะไรวันเสาร์อาทิตย์ถือได้ครับไม่มีอะไร แต่ว่าผมไม่อยากถืออยากจะออกออเดอร์วันนี้เลย แล้วก็ถอนเงินมาใช้เลยนะครับไม่อยากรอเสาร์อาทิตย์ โอเคก็น่าจะประมาณสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็จะปิดแล้วนะครับ ไม่ว่าราคามันอยู่ตรงไหนนะครับ จะโดน ที พี หรือไม่โดน ที พี ก็คาดว่าน่าจะปิดแล้ว แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถ run trend ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าทรงมันยังดีอยู่เนาะ อ่าทรงมันยังดีอยู่นะครับ นี่ทรงมันยังดีอยู่ ทีนี้ก็คือไม่อยากถือออเดอร์ข้ามอาทิตย์เฉยๆถือแค่สักสามวันก็พอนะครับ ตอนนี้ทำ profit ไปได้ประมาณร้อยเหรียญนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญ จากจุดเข้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเส้นประสีเขียว ขึ้นไปบริเวณนี้ก็ประมาณอยู่ที่ สองพัน จุดนะครับ สองพัน จุดภายใน สาม วันนะครับ ก็ถือว่า ทรงดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดู time frame อื่นกันบ้างนะครับ ก็ time frame เอช สี่ นะครับ ก็ทรงยังดีอยู่นะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ time frame สามสิบ นาที สามสิบ นาทีก็ ยัง run trend ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆ ราคามันขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมจะตัดสินใจออกออเดอร์นะครับ เพราะว่าไม่อยากถือข้ามเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมได้ไป เช็คอีเมลแล้วนะครับ ก็จะมีหลายๆโบรกเกอร์ก็ส่งอีเมลมาหาผมเนาะที่ผมเคยสมัครไว้นะครับ หลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบผมนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ผมลองไปอ่านอีเมลนะครับ เขาบอกว่าค่า spread ช่วงนี้นะครับ มันจะมีการถ่างมากขึ้นนะครับ ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับว่า spread ของมันเนี่ย จะค่อนข้างถ่างมากนะครับเนี่ยฮะ spread ของมันจะค่อนข้างถ่างมากเลยนะครับ ราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เลยนะครับ จุดนะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ยเราจะติดลบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ จุดเลยนะครับ ช่วงนี้อันตรายมากนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นทุกโบรกเกอร์นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับผมโดยเฉพาะทองคำเนี่ยนะฮะทองคำไม่ต้องพูดถึงครับผม spread แบบโคตรถ่างเลยนะครับ ช่วงนี้ใครเล่นทองคำก็ระวังไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นสั้นช่วงนี้ก็แย่หน่อยนะครับ เพราะต้องเสียค่า spread เยอะ แต่โชคดีนะครับผมว่าผมเป็นสาย run trend นะครับ แต่ก็หงุดหงิดตรง spread นิดนึงนะครับ ไปหงุดหงิดตรงที่ออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์แปด หลอตเมื่อวันก่อนที่มันไม่ติดนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมมันถึงไม่ติดก็ลองไปอ่านเช็คอีเมลเขาบอกว่า spread มันจะถ่างขึ้นนั่นเองนะก็ซวยไปนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ผลกระทบทุกคนเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ตัดนะ อยากตัดผมมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ตัดผมอีกเช่นกันนะครับ ร้อนมากนะครับ โอเค ก็แบบนี้เนาะ ก็กลยุทธ์นี้นะครับ เป็นกลยุทธ์ที่ใช้อิชิโมกุนะครับ ผมสอนไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สูตรเทรดแบบญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปนั้นนะครับผม แล้วก็กลยุทธ์นี้นะครับ ความเสี่ยงต่ำมากกำไรเยอะมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่สามารถถือออเดอร์ได้ยาวๆ คนที่ทำงานประจำอยากได้รายได้เสริม คนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากนะครับ ก็สามารถเอากลยุทธ์นี้ไปเทรดก็ได้นะครับ ซึ่งหลอตที่ผมออกก็แค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หลอตก็ออกได้ทำกำไรได้เป็นร้อยเหรียญขนาดนี้แล้วนะครับ มีเงินสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย เหรียญก็เทรดเท่าผมได้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงมามากกว่าผมนิดนึงนะครับ ก็แนะนำนะครับกับกลยุทธ์นี้นะครับผมก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะรออีกประมาณสักไม่เกินเที่ยงคืนตีหนึ่งก็จะปิดออเดอร์แล้วนะครับ แล้วก็จะเข้านอนเนาะ ก็มาลุ้นกันว่ามันจะโดน ที พี หรือว่าผมจะปิดออเดอร์ก่อนนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะดึงตัว เอส แอล เนี่ย ไปไว้ตรงใต้เส้นสีน้ำเงินเลยนะครับ นี่ที่ เจ็ดสิบสี่ เหรียญตรงนี้นะครับ อ่า ที่ระยะนะครับผมตรงนี้ เจ็ดสิบสี่จุดแปดสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ที่ระยะ หนึ่งสี่เก้าสาม จุดนะครับผมก็เป็นตัว play safe สำหรับผมนะครับ กรณีที่อ่าผมไม่ทำอย่างอื่นแล้วอยู่ดีราคาร่วงตึบขึ้นมานะครับ ผมก็จะได้ เจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ ไปเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้ร้อยกว่าเหรียญหรือ เจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผม โอเค ก็ตอนนี้นะครับตลาดนิ่งไปแล้วนะครับ เกือบเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณเที่ยงคืน ห้าสิบสาม นาทีนะครับ ตลาดนิ่งไปแล้วนะครับ ราคาไม่ขยับแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะปิดออเดอร์ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ ปึ๊บ ตอนนี้นะฮะทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดแปดหก เหรียญนะครับ โอเคครับ ผมจะปิดออเดอร์นะฮะ มาลุ้นกันว่ามันจะปิดได้หรือเปล่านะครับ โอเค ปิดได้นะครับผม ปิดออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกำไรกันนะครับ ตอนนี้นะฮะผม ผมทำกำไรไปที่ หนึ่งร้อย สองจุด เจ็ดหก เหรียญนะครับ มีค่า swap เล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็ไม่เท่าไหร่ จบไปกับ การเล่นคู่สกุลเงิน เอ ยู ดี ซี เอ ดี นะครับ ใช้เวลาเล่นประมาณ สาม วันเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ สาม กว่าๆแล้วนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสอง เหรียญนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดหก นะ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดหก นะครับ คูณ สามสิบเอ็ด ก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ผมใช้เวลา สาม วันก็เฉลี่ยวันละพันเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับกับกลยุทธ์นี้นะครับ ค่อนข้างจะปลอดภัยมือใหม่ก็เอาไปใช้ได้นะครับผมมือเก่าก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ แค่กลยุทธ์นี้ก็สามารถทำกำไรต่อเดือนได้มหาศาลมากๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับกับกลยุทธ์นี้นะครับ Ichimoku Cloud สำหรับกลยุทธ์นี้นะครับก็เหมาะกับคนที่ทำงานประจำนะครับ เพราะว่าจากที่เห็นนะครับผมใช้เวลาดูและวิเคราะห์กราฟเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ แค่เมื่อ สองสามวันที่แล้วใช้เวลาแค่แป๊บเดียวไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันทำงานเลยนะครับ เวลาที่เหลือผมก็ไปทำงานนู้นงานนี้ไปอ่านหนังสือนะครับ ก็จะว่างนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นี้เนี่ยเหมาะกับทุกๆคนนะครับที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับ ผมแนะนำกลยุทธ์นี้เลยนะครับ อย่าพึ่งไปเทรดเดอร์ full ทง full-time อย่าพึ่งนะครับ ลองกลยุทธ์นี้ก่อนนะครับ เทรดเป็นรายได้เสริมนะครับ งานหลักของเราก็ทำไป แล้วก็เทรด Forex เป็นรายได้เสริมนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนนะครับนำกลยุทธ์เทคนิคจากคลิปนี้ไปเทรด ผมคิดว่าน่าจะสร้างรายได้ให้กับทุกๆคนเป็นอย่างดีนะครับผมก็ฝากไว้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมนั้นมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ แล้วมาเจอกับผมใหม่นะครับ ผมก็จะสอน Forex ส่งความรู้ดีๆให้กับทุกคนเสมอนะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ ช่องของผมนั้นสอน Forex กลยุทธ์เทรดเยอะมากเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ผมมีแต่ความรู้ดีๆมากมายนะครับ โอเคครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ